สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่งานเสาร์สนามไชยนะคะ ปีนี้ Museum Siam เปิดบ้านฉลองครบ หนึ่งร้อย ปี จะมีกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ
ต่อ โมเดลอะไรสักอย่างเนี่ย
ไหน เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
ใช่ครับเพิ่งเริ่ม
คืออยากพาน้องมาดู Museum Siam ก็จะได้เห็นความเป็นมาเป็นไปของกรุงเทพในอดีตอะไรเงี้ยน้องจะได้เห็นอะไรหลาย ๆ อย่างในอดีต แล้วก็เพิ่มมีกิจกรรมเยอะเลยก็น่าสนใจน้องน่าจะชอบค่ะ
ก็ชอบเล่นเกมนั่นหมดครับห้องที่เล่นเกมเกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็อาชีพ
ตรงไหน อ๋อ
ที่นี่ก็มีสถาปัตยกรรมที่ดู modern เหมือนเราดูนิทรรศการแล้วเราอยากรู้ detail มากกว่านี้ และเห็นว่ามีใต้หลังคาด้วย เราก็เลยรู้สึกอยากรู้ detail ของตึกนี้มากขึ้น
พี่ก็มาเป็นคนนำชมนะคะ จริงๆแล้วพี่นำชมสอง สองเส้นทางด้วยกันค่ะ เส้นทางแรกก็คือเส้นทางพาไปห้องใต้หลังคานะคะ ตอนช่วง สิบเอ็ดโมง กับอีกเส้นทางหนึ่งก็คือเส้นทางของภาพถ่ายเก่าค่ะ คือเทรลเนี้ยมันทำไว้สำหรับพูดถึงสิ่งที่มันไม่มีอยู่แล้ว มันไม่เหมือนตึก เออเราพูดถึงประวัติศาสตร์พื้นที่ พอตอนที่เราพาไปจนถึงตรงศาลาแยกธาตุเนี่ย อธิบายประวัติศาสตร์ ก็มีน้องคนนึงบอกว่า โอ้โห นี่มันซิลิคอนแวลลีย์เมืองไทยอะ แล้วแบบโอเคจบข่าวแล้ว เราได้สามารถเชื่อมอดีต กับอนาคตของประเทศได้ ด้วยการพาเขาดูอดีตจากภาพถ่ายเก่า
ค่ะเสาร์สนามไชยครั้งนี้นะคะ พิเศษมากๆเลยค่ะ เรามีเวิร์กช็อปการทำน้ำหอมด้วยนะคะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ก็คือในงานเสาสนามไชยอะค่ะจะมีเวิร์กช็อปที่ชวนชวนผู้สนใจเข้ามาทำกิจกรรมกับเรา โดยวันนี้เดี๋ยวที่จะพาไปดูนะคะ คือมันจะเป็นเวิร์กช็อปที่ชื่อว่าหอมกลิ่นตึกเก่า เราก็คือให้ความรู้เกี่ยวกับการทำน้ำอบน้ำปรุงแบบในสมัยโบราณ จนมาถึงยุคที่เป็นร่วมสมัย และทีเนี้ยเราก็จะชวนทุกคนนะคะไปเดินดูตึก หลังจากนั้นก็คือให้ตึกเนี้ยเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบกลิ่น และทุกคนก็คือสามารถที่จะออกแบบกลิ่นที่เป็นกลิ่นตึกเก่า แล้วก็สามารถที่จะพกกลับบ้านไปด้วยอะค่ะ
เออเป็นกิจกรรมที่มีรายละเอียดหมายถึงว่ามีความลึกซึ้งที่เวลาแบบว่าวิทยากรเนี้ยค่ะคือจะมีความรู้จริงๆมาอธิบายแล้วก็ทำน้ำหอมปกติไม่ได้ว่ามีเวิร์กช็อปที่ไหนที่แบบจัดบ่อยๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ
นิทรรศการชื่อตึกเก่าเล่าใหม่ เป็น part หนึ่งของโปรเจกต์นี้คือร้อยปีตึกเรานะฮะ ก็เป็นนิทรรศการนี้มันมี สาม ห้อง แล้วก็ทำด้วย curator สามคน คือคือตัวพี่เอง แล้วก็มีพี่การมีพี่มีมีพี่เอสามคน แล้วก็ทำเป็นนิทรรศการที่ยิงยาวไปเลยถึงปลายปีนะฮะ แต่แล้วแต่ว่าตัว curator ทัวร์เนี่ยจะมี สามโมงถึง สี่โมง เป็น behind the scene รู้เรื่องลึกเรื่องหลังของการว่าทำทำนิทรรศการยังไง มีเรื่องเมาส์มอยอะไรต่างๆ ไม่ได้เน้นความรู้มากเท่ากับการเมาส์มอย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้ที่เราพาไปชมกันน่าสนใจมากๆเลยใช่ไหมคะ แต่ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เพราะเรายังมีดนตรีนะคะ ที่จะแสดงทุกวันเสาร์ต้นเดือนยาวไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนเลยค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Museum Siam ค่ะสำหรับวันนี้นุ้ยและทีมงาน Museum Siam ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ